ติดตามงานรถบิ้วใหม่ทั้งคันนะคะ รถของลุงจู้ บ้านหนองโจดตำบลลอมคอม อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ ช่างเด่นก็กำลังทำการทดสอบนะคะ รถเมื่อบิ้วใหม่ทั้งคันไปจากเราเสร็จเราก็จะมาส่งมอบให้ลูกค้าแล้วก็จะติดตามดูงานค่ะ เราก็จะปรับตั้ง หน้างานไปให้กับลูกค้า ทีมช่างเราก็จะทำการปรับตั้งให้กับลูกค้านะคะ ทดสอบ รถบิ้วใหม่ทั้งคันเราต้องติดตามดูค่ะ เมื่อทำไปแล้ว ช่างต้องทดสอบต้องทดลอง ปรับตั้งให้ลูกค้าจนใช้ได้นะคะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็โทร 061-626-3232 อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ ช่างลองขับแล้วรอบหนึ่งก็มาทำการปรับตั้งอีก
เสื่อมอันน้อยๆบ่
ทีนี้ก็
มาให้
จะ ปรับตั้งอีกค่ะ เราก็นำมาปรับตั้งทดสอบให้กับลูกค้านะคะ แล้วจะเอาลงไปทดสอบใหม่ค่ะ บิ้วรถกับเราหายห่วงนะคะ มั่นใจ เอารถมาตกแต่งมาบิ้วกับเราทั้งคันหายห่วงมั่นใจค่ะ เราติดตามดูงานค่ะ เราติดตามให้ลูกค้าจนมั่นใจค่ะ เราถึง จะให้ลูกค้าขับเองทดสอบเองทีนี้ ขอช่างทดสอบก่อนนี่แหละค่ะ หายห่วงได้ค่ะ เมื่อซื้อรถหรือ มาบิ้วรถกับทางอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ เราติดตามค่ะ เราไม่ทิ้งขว้างลูกค้าค่ะ เราติดตามดูแลให้จนลูกค้าใช้งานได้ค่ะ ได้แล้วนะคะ ช่างเด่นเข้าไปทดสอบแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ วิ่งฉิว ได้แล้ว
เออแกว่าบ่ได้ยินเสียงกึกเสียงกัก
วันนี้ยินเสียงกึกเสียงกักได้แล้ว
สูบดี เออสูบดีแกว่าโอ้ยเกี่ยวไปเกี่ยวไป เฮ็ดแล้วจะมันสิแค้นว่าซั่นแกว่า
ปีนี้รถเกี่ยวคัก
แม่นปีนี้แกว่าดีครับ
ได้คักแล้วเนาะบาทนี่นะ
กองหยังกอง ให้เราดีครับ
ได้แล้วนะคะ ทีมช่างของเราก็ปรับแต่งให้กับลูกค้าเสร็จแล้วค่ะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวบิ้วรถทั้งคันก็อย่าลืมโทรหาอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดี